เหมือนจะเป็นพระเอกหนุ่มหล่ออีกคนนึงนะ ไม่ถามจริงๆจ่ายมากี่บาทจ่ายมากี่บาท
อะไรนะฮะ
จ่ายมากี่บาท
ก็ ผมใช้สายตาสื่อสารหมดตัว
เอออ่ะพี่ฮั่นพูดถึงบทบาทที่ได้รับหน่อย
ครับผมก่อนอื่นนะฮะก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับผมที่ให้ผมได้มารับบทเป็นหลุยก็ต้องบอกว่าตื่นเต้นมากๆครับผมหลังจากที่ได้อ่านบทแล้วเนี่ยก็คือต้องบอกว่า character ของหลุยเนี่ยเขาเป็นคนเจ้าชู้นะฮะแล้วก็เป็นคนที่ เป็นคนที่อยู่ในสังคมที่ไฮโซ แล้วก็ โตมากับสังคมที่เป็นคนไม่ค่อยยอมใครสักเท่าไหร่นะฮะแล้วก็ มี มีความสัมพันธ์กับ สาวคนนี้นะฮะที่อยู่ข้างๆยังไงก็
พันยังไงคะสัมพันธ์ยังไงอยากรู้ว่า
ฝาก อะไรนะฮะ
สัมพันธ์กันเหรอคะมียังไงคะ
ก็สัมพันธ์มากขนาดไหนเดี๋ยวรอติดตามดูแล้วกันนะฮะรับรองว่าสนุกแน่นอนครับผม
ขอบคุณค่ะ